ครับ <laughs> ครับ
โอ้โหองค์ใหญ่เลยนะเป็นล็อกเก็ต
เป็นล็อกเก็ต ครับล็อกเก็ตจัมโบ้
สร้า งกี่อันเนี่ยล็อกเก็ตออกที่ไหน
100 ครับ100ออกที่นี่ครับ
ออกที่นี่ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้100 องค์เองเหรอ
100องค์
เอาคนอื่นก็ไม่มีโอกาสครอบครองแล้วเนี่ย
<laughs>
นะมีแค่100 องค์แล้วหลวงปู่จารด้วยเหรอ
ครับ ครับหลวงปู่จารย์ด้วยครับ
โอ้จารทุกองค์ไหมหรือองค์นี้พิเศษ
องค์นี้พิเศษหน่อยครับ
โอ้พิเศษกับชาวบ้านอีกนะอันนี้
<laughs> ครับ
เป็นแบบเดียวเหรอฉากทองแบบเดียว
ก็จะมีฉากทองแล้วก็ฉากน้ำเงิน
โอ้ฉากทองกับฉากน้ำเงิน
ครับ ครับ
นะฮะด้านหลังเป็นอะไรฮะ
ก็จะอุดชนวนมวลสารนะครับผงพุทธคุณ
โอ้
ครับก็จะมีทุกฉากก็จะมีปลาตะเพียนที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่
อ๋อ
ครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอุดมวลสารหลายๆอย่างเป็นเหรียญบ้างแล้วก็ ฝังตะกรุดอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็หันไปหาหนู
ครับ
อ๋อ
แต่ว่า ทุกฉากทุกองค์เนี่ยจะมีเกศาแล้วก็จีวรหลวงปู่ติดด้วย
ครับ
ครับ
นะฮะ นะฮะ ผมขอกลับกล้อง นะฮะก็มีเกศา
ครับ
นะฮะติดด้วยอันนี้เป็น
ครับ ครับ
แล้วเหรียญนะฮะ
เหรียญนี้เป็นเหรียญ เหรียญรุ่นที่2ของหลวงปู่
เหรียญรุ่นที่2ของหลวงปู่
ครับ ครับ
นะโอ้เหรียญรุ่นที่2นะฮะ
ครับ
นี่ นะครับชื่อเหรียญอะไรอะฮะ
ก็คือตามชื่อรูปร่างนี้เลยก็คือแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยม
ใช่
โอ้แปดเหลี่ยมอันนี้สร้างเยอะไหม
อันนี้สร้างทุกเนื้อเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าเหรียญ จะสร้างน้อย
โอ้ออกที่นี่เหมือนกัน
นี้ตั้งแต่อยู่วัดเดิมของหลวงปู่ก็คือวัดดินแดง
อ๋อวัดดินแดง
ครับ
อ๋อนะฮะฮะเนี่ยหลวงปู่มาอยู่นี่เนี่ยพระอาจารย์เจ้าวาดท่านนิมนต์มาให้ช่วยวัด
ครับ ครับก็
นะ
สุขภาพของหลวงปู่แล้วก็
โอ้
หลวงปู่ท่านสมัครใจมาที่นี่
โอ้
ครับ
นะฮะก็เนี่ยฮะหลวงปู่พูดเองนะครับหลวงปู่ยืนยันหลวงปู่สมัครใจหลวงปู่นะ หลวงปู่สมัครใจจะมาอยู่ที่นี่
ครับ
นะจะมาช่วยที่นี่หลวงปู่นะโอ้
ครับ
นะครับนะวัตถุมงคลออกที่นี่นี่ออกมากี่รุ่นแล้วฮะ
ก็จะมี อันเนี้ยล็อกเก็ตเนี่ยก็คือ สร้างในวาระพิเศษ
ครับ
เวลาพอดีหลวงปู่เมื่อมาพักที่นี่มาจำอยู่ที่วัดสระสองตอนเนี่ย
ครับ
ก็เลยปรึกษากับทางเจ้าวาดว่าจะทำกุฏิให้หลวงปู่ใหม่
ครับ
ครับก็เลยทำล็อกเก็ตนี้ขึ้นมาเพื่อหารายได้เนี่ยทำกุฏิให้หลวงปู่
โอ้นะฮะ
ครับ ครับแล้วก็ชุดมงคลหลักๆเลย
ครับ
ที่เป็นรายการจอง
อืม
แล้วก็สร้างจำนวนค่อนข้างเยอะหน่อยก็เป็นหนุมานรุ่นแรก
ครับ หนุมานรุ่นแรก
ครับ
นะหนุมานรุ่นแรกเนี่ยฮะนะก็สร้างเยอะหน่อยแต่ว่าเสียงตอบรับดีมาก
ครับ
ฮะ ฮะแล้วก็จะมีความพิเศษเนื้อพิเศษอะไรไหม
มีครับมีก็จะเป็นเนื้อมหาชนวน
หรือ เนื้อมหาชนวน
พิเศษนะครับผมก็คือจะได้เนื้อมหาชนวนเนี่ยก็คือรวบรวมมวลสารเนี่ยสายหนุมานทั่วประเทศเลยมาหลอมเป็นเนื้อชนวนมวลสารในการจัดสร้างในรุ่นนี้
โอ้คุณชนะฮะนะเหรียญที่เปิดจองครับนะเหรียญที่เปิดจองอ่ะนะครับนะเดี๋ยวไปคุยกับคุณชนะท่านหน่อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะอ่ะ
ครับ
นะครับ
จริงๆเหรียญเสมารุ่นนี้
ครับ
วางแผนแล้วก็ปรึกษากับหลวงปู่
ครับ <laughs> นะฮะ
นะจริงๆปรึกษาหลวงปู่หลายเดือนแล้วจะ
ครับ ครับ
น่าจะประมาณเกือบปีแล้วหลวงปู่เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ถือว่า ตอนนี้เป็นช่วงโอกาสที่ดี
ครับ
ได้จะสร้างเหรียญแล้วก็ถวายครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็ช่วย หลวงปู่แล้วก็ท่านพระครูปรมานัสเนี่ยหาปัจจัยมาช่วย สร้างศาลาด้วย
ครับ
ครับผมจริงๆเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเปิดจอง วันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วก็กระแสตอบรับก็ถือว่าดีบางรายการเต็มแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ด้วยรูปแบบ ของเหรียญรุ่นนี้นะก็ จริงๆอ่ะ ได้หลวงปู่ไปช่วยออกเป็นคนช่วยออกแบบด้วยหลวงปู่นะ
ครับ
เพราะว่า หลวงปู่เนี่ยท่านจะเด่นเรื่องของปลาตะเพียนแล้วก็หนุมานนะครับก็ด้านหลังเนี่ยหลวงปู่จะท่านออกแบบก็คือ
ครับ
ให้ใส่ปลาตะเพียนไปด้วยแล้วก็ให้ใส่ยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่ไปด้วย
ครับ
แล้วก็มีหนุมาน
ครับ
ก็หลวงปู่ช่วยออกแบบในการออกแบบเหรียญรุ่นนี้ด้วย
ครับ
ครับก็เป็นที่มาของเหรียญเสมารุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่
อืม ครับ ครับ
นะครับเสมาเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ ครับ
อืม
ตอนนี้ก็หลักๆก็จะเหลือเฉพาะรายการลุ้นนะครับใครที่ จะร่วมบุญแล้วก็หรือว่าเป็นสายลุ้นนะครับก็สามารถจับจองได้ในกลุ่มตามเพจได้นะครับราคาไม่แรงนะครับก็ถือว่าได้ทำบุญกับหลวงปู่ด้วยนะครับ
อ่า ครับ
ราคา จับจองตอนนี้ราคา259 บาท
ครับ
ครับ
อืมฮะโอ้คุณชนะบุญมีนี่มี FC ด้วยนะ
ครับ
แสดงว่าคุณชนะบุญมีนี่ เคยสร้างวัตถุมงคลมาก่อน
<laughs> ก็ เคยจัดสร้างวัตถุมงคลมาก่อนจริงๆผมก็มีครูบาอาจารย์
ครับ
หลายที่เหมือนกันที่เดินทางรับใช้ครูบาอาจารย์ก็ จะมีทางภาคอีสานก็มีเยอะนะครับก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์เรียกใช้ก็ไปรับใช้ครูบาอาจารย์แล้วก็ผมมาสัมผัสกับหลวงปู่ครั้งแรกเนี่ยน่าจะประมาณ3
อ๋อ
ปี 3 ปีกว่านะครับ
อืม
ผมไปงานไหว้ครูที่หนึ่งนะครับงานไหว้ครูที่หนึ่งก็ ไปเห็นท่าน นึกในใจเอ๊ะพระองค์นี้ ท่าน เหมือนกับว่าเปล่งประกายนะท่าน น่ากราบมาก
อืม
แล้วก็เข้าไปกราบหลวงปู่เนี่ยก็ได้สอบถามหลวงปู่หลวงปู่อยู่ที่ไหนนะครับ ก็เลย ตามหลวงปู่ไป
ครับ
ไปกราบหลวงปู่ที่วัดดินแดงนะครับแล้วก็สัมผัสถึงความเมตตาหลวงปู่
ครับ ครับ
นะครับ วันนั้นเนี่ยมีลูกศิษย์นะครับมีลูกศิษย์ขับมอเตอร์ไซค์มาจาก โคราชน้องปู่เนาะจากโคราชมีขับมอเตอร์ไซค์มา มีสองผัวเมียนะครับแล้วก็ลูกเล็กด้วยมาหาหลวงปู่มากราบหลวงปู่นะครับก็ หลวงปู่ถามว่ามาจากที่ไหนมาจากโคราช หลวงปู่ท่านเมตตาให้เงินเนี่ยให้เงิน กลับไปด้วยให้ตังค่าเติมน้ำมันกลับไปด้วย <laughs> แล้วก็โอ้สัมผัสถึงความเมตตาหลวงปู่ก็รับใช้หลวงปู่ตั้งแต่นั้นมา
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ก็
นะ
พอหลวงปู่มาอยู่ที่นี่มาก็ ผมก็ตามมารับใช้ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ได้ทำงานถวายงานหลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งครับ
อ๋อฮะมีคนถามว่ายังมียอดให้เหลือไหมครับ
มีครับมี
ยอดจองยังพอมีนะครับ
ครับแต่ว่าให้ไวหน่อย
นะ ให้ไวหน่อยนะคุณลูฟี่บอกว่าคนยอดคนดูไม่ตกเลยขอนานๆหน่อยทั้งวันโอ้ย โอ้จะเอากันทั้งวันเลยเหรอไม่เอาสินะคุณฤทธิ์
<laughs>
FC พี่ชนะงานคุณภาพครับมองสิ่งดีใครเจอหลวงปู่ก็รักจริงเหรอ นะจริงไหมฮะนะก็น่ารักอะหลวงปู่ยิ้มตลอดเลยนะครับ นะฮะนะ
ครับ
เอาฝากอะไรถึงนักสะสมวัตถุมงคลนะฮะของหลวงปู่ฮะ
ครับ ครับก็ ตอนนี้เนาะก็หนุมาน ที่ยอดวัดเนี่ยที่วัดจัดสร้างเองเนี่ยตอนนี้ยอดเต็มแล้ว
ครับ ครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกคนที่ร่วมบุญมานะครับแล้วก็
ครับ
รุ่นนี้เป็นก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นเหรียญ หลักในสายนะครับที่
กลับกล้อง
ครูบาอาจารย์ทุกสายเนี่ยต้องมีไว้ก็คือเป็นเหรียญเสมาเป็นพิมพ์นิยม
ครับ ครับ
ก็อยากให้จับจองแล้วก็เก็บไว้เพื่อบูชาแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกด้วยครับผม
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับคุณชนะบุญมีครับนะท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาส่งสิรินะครับวันนี้เรานะเต็มอิ่มนะครับนะกับความเมตตาของหลวงปู่อุทัยนะผมก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะมีโอกาสมาสัมภาษณ์พูดคุยกับหลวงปู่แล้วหลวงปู่เมตตามากปัจจุบันอายุ87ปีนะอยู่ที่วัดสะสองตอนตำบลพะเนียด
ครับ
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี แล้วก็กราบนมัสการขอบพระคุณพระครูปลัดมนัส นะชยธรรมโมนะท่านเป็นเจ้าวาดของวัดสะสองตอนแห่งนี้นะครับท่านก็เมตตานะเจอผมหลายครั้งแล้วนะครับก็ได้มีโอกาสมาที่นี่แล้วก็ขอบคุณคุณชนะบุญมีนะซึ่งเป็นเลขานะครับท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ